About to get you crazy.
ได้ boarding pass มาแล้วนะคะ มากับทัวร์ก็ดีอย่างนี้เนี่ยนะคะ ทาง CP Holiday ได้เตรียมเอกสารทั้งใบตมของฝั่งไทย แล้วก็ฝั่งฮ่องกงไว้ให้ เราแค่เซ็นชื่ออย่างเดียวก็เที่ยวได้แล้วค่ะ หลังจากผ่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คณะของเราก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วค่ะ จุดหมายแรกที่จะไปนะคะ ก็คือ Avenue of Star ค่ะ
从前从前就有文艺复兴。
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บริเวณ Avenue of Star นะคะ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่รวบรวมเอารอยประทับรอยฝ่ามือของบรรดาซูเปอร์สตาร์ดาราทั้งหลายของเกาะฮ่องกงไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีซูเปอร์สตาร์ดาราคนไหนกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ
恋爱是否变成最早的文明？茱莉亚的故事流传至今，都什么年代了还耍？
และตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรอยนิ้วมือของคนดังที่นี่นะคะ เขามาประทับไว้อย่างนี้ค่ะ
要坏坏坏，Give it a try try try，你身体的语言在暗示什么？
มาถึงฮ่องกงแล้วนะคะ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการมาทานติ่มซำนะคะ ชาวฮ่องกงนิยมทานติ่มซำเป็นอาหารมื้อเช้าค่ะ และเช้าวันนี้นะคะ เราก็มาทานติ่มซำกันที่ร้าน The King's Cuisine ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูหน้าตาของติ่มซำของฮ่องกงเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ
节奏变快快快，别停下来来来，让呼吸拨弄你心中的烈火。因为爱没理由，没理由，爱就爱没理由，没理由，爱就是没理由，没理由。
การมากระเช้านองปิงในวันหยุดนะคะ เป็นอะไรที่คนเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาเองเราก็จะต้องต่อคิวอย่างนี้นะคะ แต่การมากับกรุ๊ปทัวร์ทางทัวร์จะจองเลนพิเศษไว้ให้เรานะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการเข้าคิวนานเลยค่ะ
Feels good, Good，绽放你的没有没有，谁在那装没有没有，用力去爱没有没有，So true true true。光明有主阴
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่บนกระเช้านองปิง 360 แล้วนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าสู่เกาะลันเตานะคะ เพื่อไปนมัสการพระพุทธรูป Tian Tan นะคะ เดี๋ยวประมาณ 25 นาทีเราจะถึงที่หมายค่ะ
怎会有戏？他们爱上天了，这才叫稀奇。有那个人在体温在一起，谈个恋爱干嘛那么多问题？敢不敢坏坏坏？Give it a try try try，你身体的。
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ระหว่างทางการเดินไปที่จุดอธิษฐานนะคะ เพื่อขอพรพระ Tian Tan ระหว่างทางก็จะมีหมู่บ้านจำลองเป็นหมู่บ้านแบบ พื้นบ้านนิดๆมีร้านค้าร้านอาหารขายร้านพวกขายของที่ระลึกมากมายเลยและด้านหน้าเราก็เห็นพระแล้วด้วยใกล้ถึงแล้วค่ะตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงแล้วนะคะ จุดอธิษฐานที่เราเดินกันมาเมื่อกี้นะคะ จุดอธิษฐานจะเป็นจุดกลมๆตรงกลางนะคะ เวลาอธิษฐานเนี่ยเราก็ยืนพนมมือแล้วก็สบตาองค์พระแล้วก็ขอที่นี่จะเน้นเรื่องขอการงานแล้วก็สุขภาพนะคะ ขออะไรพระท่านยืนตรงนี้พระท่านจะได้ยินเราชัดที่สุดค่ะ
在暗示什么？节奏变快快快，别停下来来来，让呼吸拨弄你心中的烈火，因为爱没有没有，爱就爱没有没有，原来就是没有没有，I feel good good good，绽放你的没有没有。
หลังจากใช้บัตรผ่านประตูทางเข้าของ Hongkong Disneyland มาแล้วนะคะ อันดับแรกเลยที่เราจะไปก็คือเอา guide map สำหรับเที่ยวในนี้นะคะ มันจะเป็นแผนที่บอกว่าที่ไหนมีอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปเลยกันเลยนะคะ ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวกันเลยนะคะ
没有没有，用力去爱没有。
ตอนนี้เรามาอยู่บริเวณตรงทางเข้าของ Toy Story Land แล้วนะคะ เป็นโซนใหม่ของ Hongkong Disneyland เดี๋ยวเราจะไปตามหาวูดดี้กันนะคะ ไปกันค่ะ ในบริเวณ Disneyland นะคะ ก็จะมีซุ้มอาหารแล้วก็ขนมอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไอศกรีมของที่นี่นะคะ จะทำเป็นรูปมิกกี้เมาส์ แล้วก็มีหลายรสด้วย แบบนี้
用时间去等待，说什么海枯石烂，现在是白兔时代，快。
ค่ะนี่ก็เช้าวันใหม่แล้วนะคะ หลังจากเมื่อวานที่เราไปฮ่องกง Disneyland มานะคะ เช้าวันนี้มาฝนตกปรอยๆ อากาศไม่ค่อยแจ่มใสเลย ตรงนี้ค่ะที่เรายืนอยู่เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งบนเขาวิกตอเรียพีคนะคะ จะเห็นด้านหลังจะเป็นวิวของตึกในฮ่องกงนะคะ มากมายเลย ตึกที่นี่จะสร้างตามหลักฮวงจุ้ยทั่วๆไปอะค่ะนะคะ ให้ซินแสมาดูว่าสร้างอย่างนี้เป็นยังไงอยู่บริเวณตรงนี้ควรจะสร้างยังไง ด้านหลังเนี้ยค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่กันบริเวณหาดรีเพาส์เบย์นะคะ ที่นี่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เทพเจ้าต่างๆ สร้างไว้มากมายให้คนมาคอยสักการะนะคะ ทางประตูด้านหลังที่เราจะเข้าไปนี้นะคะ มีความเชื่อค่ะว่าให้ก้าวเท้าซ้ายเข้า แล้วเวลาออกเนี่ยให้ออกด้วยเท้าขวานะคะไปค่ะ
哎呦，那个猪头，裤子穿到胸口，到舞池跳舞，动作只有牛屁股。他说话很害羞，着急就会发抖，糊里糊涂，他的天赋。
ตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในบริเวณวัดแชกงหมิวนะคะ หรือว่าที่คนไทยเรียกกันว่าวัดกังหันลมนะคะ ที่นี่ค่ะ คนฮ่องกงเชื่อกันว่าจะมาไหว้กันเพื่อที่จะบนขอพรหรือว่าแก้ปีชงต่างๆนะคะ เมื่อเข้ามาในบริเวณวัดทางด้านหน้านะคะ ก็จะมีซุ้มเป็น สำหรับขายของที่เอาไว้บูชานะคะธูปเทียนกระดาษเพื่อที่จะเขียนว่าเกิดปีไหนขอพรอะไรยังไง แล้วก็ทางด้านหลังเรามาจุดธูปไหว้กันตรงนี้นะคะ เมื่อไหว้ทำพิธีเสร็จค่ะด้านในเข้าไปจะเจอกับเสด็จพ่อองค์ใหญ่มากเลย แล้วก็ด้านในก็จะมีกังหันสีทอง หมุนเพื่อที่จะขอพร แล้วก็จะได้พรดังที่ปรารถนาค่ะ
就是很土，用的招数超级复古。
เขียนคำอธิษฐานค่ะ
我怎么可能轻易的被他迷住？傻呆呆，就喜欢你的这副模样，傻呆呆，保证你永远不会学坏，傻呆呆。说喜欢你，却一直在装空外，太过分了。
และที่เห็นบรรยากาศคึกคักอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนแคนตันค่ะ ถนนที่รวบรวมแบรนด์ดังๆระดับโลกไว้มากมายนะคะ มาเปิดกันตลอดถนนทั้งแนวเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีคนฮ่องกงเองแล้วก็ชาวต่างชาติมาเดินช้อปปิ้งกันที่นี่อย่างมากมายเลยค่ะ
爱的傻呆呆，就讨厌你的这副模样，傻呆。
ค่ะหลังจากเที่ยวในเกาะฮ่องกงจนครบโปรแกรมแล้วนะคะ หลังจากนี้ค่ะเราจะเดินทางไปยังเกาะ Macau นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือฝั่งเกาะฮ่องกงนะคะกำลังจะรอเดินทางไปยัง Macau ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ 1 ชั่วโมงเจอกันที่เกาะ Macau นะคะ ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ หลังจากพี่ไกด์แจกแล้วก็อธิบายวิธีการใช้นะคะ ว่าเรือต้องลงไปกี่โมงรอ ลงบันไดเลื่อนอะไรยังไง แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่าง เรือลำที่จะไป Macau นะคะ จุได้ประมาณ 400 คนค่ะ
游戏永远都没分开，傻呆呆。我说喜欢你，却一直都不明白，我就快被你气得飞起来。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Venetian Macau นะคะ ที่นี่เป็นแหล่งรวมความบันเทิงไว้อย่างครบวงจรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าที่มีมากกว่า 300 ร้านค้าด้วยกันค่ะ ร้านอาหาร คาสิโนนะคะ ที่เห็นเป็นไฟอยู่ด้านหลังนี้ อันนี้คือคาสิโน นอกจากนั้นนะคะยังมีเรือกอนโดล่าค่ะ ที่จำลองมาจากเมืองเวนิสประเทศอิตาลีนะคะ และที่สำคัญค่ะ CP Holiday ให้เราพักที่นี่1คืนค่ะ The Venetian Hotel ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดเจ้าแม่กวนอิมนะคะ วัดที่ชาว Macau ให้ความสำคัญนะคะ เพราะว่ามีเจ้าแม่กวนอิมที่มีอายุมากกว่า 600 ปีอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศาลาของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดใน Macau นะคะ มีอายุมากกว่า 600 ปีค่ะ เป็นปางประทานพรนะคะ เชื่อกันว่าขออะไรได้ทุกอย่าง แล้วก็ที่ศาลานี้นะคะก็จะมีธูปค่ะที่เป็นขดๆไว้นะคะ จะมี 3 ขนาดนะคะ มีอายุเวลาจุดเนี่ยจะอยู่ได้ 10 วัน 20 วัน แล้วก็ 30 วันนะคะ เวลาจุดเนี่ยจะมีกระดาษสีแดงๆให้เราเขียนชื่อนะคะ คนในครอบครัว มีเขียนเป็นอายุมากสุดจนไปน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็แขวนเอาไว้ ด้านบนเนี้ยค่ะ
哎呦，那个猪头，裤子穿到胸口，到舞池跳舞，动作只有扭屁股。他说话很害羞，着急就会发抖，糊里糊涂。他的天赋就是很土，用的招数超级复古。
บริเวณหน้าวัดนะคะ ก็จะมีที่ให้เช่าปีเสียนะคะ หลังจากที่เราเช่ามาแล้วนะคะ เราก็ต้องทำพิธีล้างกลิ่นมือของคนอื่นออกจากปีเสียที่เราเช่ามาก่อนนะคะ โดยการวน3รอบนะคะ ในน้ำที่มีใบส้มโอแช่อยู่นะคะ หลังจากนั้นเอาใบส้มโอเช็ดปีเสียนะคะ เพื่อให้กลิ่นออก หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะไปอธิษฐานกับเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
นะคะ
โดยการวางบนมือเรานะคะแล้วก็
เพราะว่าเขาเป็นสัตว์เกี่ยวกับโชคลาภหาเงินทองนะคะเราก็ต้องไหว้
หันหน้าปีเสียเข้าหาทางเรานะคะ
แต่ถ้าบางทีเราจะ
แล้วก็อยากได้อะไรก็อธิษฐานได้เลยค่ะ
นะคะหรืออะไรเนี่ยเราก็บอกเขาอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันใหญ่ไปแม่ก็ถือไว้ในกระเป๋าก็ได้เพราะว่ามันใส่แล้วมันใส่ยากมันใหญ่ไป
我怎么可能轻易的被他迷住？
ลมแรงมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันริมทะเล Macau นะคะ ทางด้านหลังที่เห็นค่ะ เป็นเจ้าแม่กวนอิมริมทะเลนะคะเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้นะคะ ทางโปรตุเกสได้สร้างแล้วก็มอบไว้ให้กับ Macau นะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับเจ้าแม่มารีด้วย จึงเรียกกันว่าเจ้าแม่กวนอิมลูกครึ่งค่ะ ทางด้านล่างนะคะ จะมีประวัติเกี่ยวกับการสร้างของ เจ้าแม่กวนอิมที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะคะ ว่ามีการสร้างมายังไงค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูป แสดงให้เห็นนะคะว่าตอนขึ้นรูปเจ้าแม่กวนอิมด้านบนของเราตอนนี้นะคะ ว่าเป็นมายังไง
傻呆呆，就喜欢你的这副模样，傻呆呆。
ทางด้านหลังบันได 68 ขั้นตรงนี้นะคะ จะเป็นซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลนะคะ ในอดีตเนี่ยโบสถ์เซนต์ปอลเป็นโบสถ์ที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็ยังเป็นโรงเรียนสอนศาสนาในสมัยนั้นด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะที่นี่โดนไฟไหม้นะคะ 3 หน แล้วก็หนสุดท้ายเนี่ยรุนแรงที่สุด ก็เลยทำให้เหลือแค่ซากประตูโบสถ์อย่างที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยค่ะ
保证你永远不会学坏，傻呆呆，我说喜欢你却。太过分了，你这个阿宅傻呆呆，就讨厌你的这副模样，傻呆呆，什么事永远都慢半拍，傻呆呆，我说喜欢你却一直都不明白，我就快被你气得飞起来。
มุมเก๋ๆคลาสสิกอย่างนี้ใน Macau ก็มีนะคะ ห่างจาก Senado Square ประมาณ 100 เมตร เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ
傻呆呆，就喜欢你的这副模样，傻呆呆，保证你永远不会学坏，傻呆呆，我说喜欢你却一直在装空白，太过分了，你这个阿宅傻呆呆，就讨厌你的这副模样，傻呆呆，什么事永远都慢。